ก็จะดูเหมือน ขนมถ้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณป้าสวัสดีครับ รอบสามแล้ว เป็นอยู่ไกลๆนะครับก็จะเป็น ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับตรงนั้นนะครับ ตำอะไรตำมะยม โอ้ทำไมหลายครกจัง หลายจาน ครับ นี่ครกหนึ่งครับ ไม่ พูด นี่ครกหนึ่ง นี่ครกหนึ่ง
เอากินแม่น้ำอันนี้เปิดแม่ยอกินเบิดแม่เอา อย่ามาจกที่นี่มันชื่อเฮียเอา
สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป แรกนะครับของการ เปิดบัญชี AdSense ได้นะครับ ผมได้กู้คืนบัญชี AdSense ได้แล้วนะครับก็ จะมาทำคลิปที่ตลาดน้ำ ตลิ่งชันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่าครับ นะครับนี่ก็จะเป็นช่วงโควิด -19 นะครับ ในช่วงโควิดนะครับ ก็จะตกครับตอนนี้ เอามาก็ ลงทะเบียนนะครับมาลงทะเบียนก่อนนะครับ
สติ๊กเกอร์ด้วยนะคะ
ปากกาไม่ออก
มาอ่ะอันนี้ ติดไหมลองเขียนดู
เอ้า
ไม่ติด อ่ะ
นะครับ ก็จะดูเหมือน โควิดทุกรอบนะครับก็คนก็จะบางตาหน่อยนะครับ ขนมถ้วยนะครับ ครับ นี่ครับมากินส้มตำร้านประจำครับ นี่ ส้มตำร้านประจำนะครับ ก็เงียบเหงานะครับ เงียบเหงาจริงๆนะครับ
กินริมน้ำ กินอะไร
สงกรานต์ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับก็จะมีการสรงน้ำพระนะครับ จะมีการสรงน้ำพระ เป็นยังไงบ้างครับคุณป้าสวัสดีครับ รอบสามแล้ว
สั่งเลยนะ
<laughs>
พอดีวันนี้มีเรือมาเยอะ
ฮะ
เรือมา เรือก็มาขึ้นอยู่ที่นี่
อ๋อ นี่ครับบรรยากาศร้านค้าก็เยอะนะครับผมมาช่วงประมาณ บ่ายนะครับประมาณบ่าย ก็คนก็ โอเคครับคนก็เยอะอยู่ แนะนำให้มาที่นี่นะครับ มันเป็นแบบ ที่โปร่งนะครับไม่ใช่ที่อับคนไม่ค่อย เยอะนะครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับก็จะเป็น ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับตรงนั้นนะครับ เห็นหลังคาสีส้มอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ อันนี้เขาจะสร้างอะไรก็ไม่รู้นะครับ คุณป้าช่องเก่าผมดูได้แล้วนะ
นะ
ช่องเก่า
ก็เห็นไปลองของเก่า
ช่องเก่าได้แล้ว
กูยังไงได้
ฮะ
ทำยังไง
ผมไปกู้บัญชี AdSense เป็นไปกู้บัญชี AdSense เก่า กู้พอดีมันกู้ได้ก็เลย รอดตัวไป <laughs> สร้างรายได้ได้ละ
ถ้าพูดไม่ได้ก็ต้อง
ถ้ากู้ไม่ได้ก็ต้อง ยกครัวใหม่ ยกครัวใหม่ ส้มตำหมดหรือยังครับ ส้มตำหมดหรือยังครับ ไม่ได้ยิน <laughs> ส้มตำหมดยัง ยัง
วันนี้โคราชมาก็ยั่วหมด
ฮะ
ที่โคราชยั่วมาโคราช
<laughs>
มาหลายจังหวัด
เหรอ เรือเยอะเดี๋ยวเมื่อเช้า
เรือเห็นมา7 ลำ
7 ลำ มาจากไหน
ก็เหมามา
เหมามามีแต่เรือเหมานะช่วงนี้
เรือหางยาว
อ๋อ
เราไม่ได้เห็นเรือหางยาวเยอะๆมา
อ๋อ
นานแล้ว
มีตำมะยมด้วย เอาฝนลงแล้ว ฝนลงเมะแล้ว แล้วก็ผู้คนก็มีปะป้ายนะครับ อุ้ย ตำอะไรตำมะยม โอ้ทำไมหลายครกจัง หลายจาน ครับ นี่ครกหนึ่งครับ ไม่ พูด นี่ครกหนึ่ง นี่ครกหนึ่ง ดูครับโชคดีที่ว่ามาแล้วไม่มีแดดครับวันนี้ก็ สบาย นะครับบรรยากาศสบายๆนะครับ ไอ้ร้านนี้กระเพาะปลาใช่ไหม
ไหนคะ
เนี่ย ตรงเนี้ย
ร้านข้างๆเนี่ย
ไหนเนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหม เห็นเขากินกระเพาะปลาอยู่
อ๋อกระเพาะปลาด้านข้าง
อยู่ไหน
ใช่ค่ะ
ด้านในเหรอ
ไม่คือพี่เดินขึ้นไปนิดเดียวก็เจอแล้ว
เหรอ
ใช่ เอาขายกระเพาะปลาขาย ก๋วยจั๊บ
อ๋อ
ร้านเดียวกัน
คิดว่าร้านนี้ <laughs> จะได้สั่งกิน <laughs> ไม่ได้กินนานแล้ว ป้าผมเหมือนเดิมนะ